ขอไม้แรกได้ไหมเวลาเล่นนอตันอะเล่นนักโทษไม้แรกมันเหนื่อยอะเครื่องตัวเปล่าอะ
<laughs>
<laughs> เล่นไหมล่ะ
น่าสงสารอะ
ตาต่อจะเล่นนอตันไหม
ไม่ดีกว่าเดี๋ยว ดูแมปอะเฮ้ยโบสี่ห้า อยากเกิดสุสานอะพอจุกได้เหรอ
เอาเปล่า เอาเปล่า เอาตันไหมเดี๋ยวพี่เล่นนะ
ไม่ละอันนี้แหละ ไม่ละ ไม่ละเอานี่ก็ได้ แพทเขียวแม่งมุยเลยเลยไม่กล้าเล่น เขียวแล้วหลอนไม่หมดอะ
มา
พี่ภูมิขอช็อตเหมือนตอนนั้นหน่อยที่เล่น
<laughs>
ขอช็อตตอนนั้นหน่อย
ถ้านาฬิกาหมดก็ไม่เสี่ยงนะ
ช่วยได้ยังไง <laughs>
แล้วเก็บด้วยนะประเด็นอะเขาช่วยได้ด้วย
แบบโอ้
ก็ลูก้ามันไม่มาน่ะ
เออช่วยได้ด้วยแถมรอดจากห้องวีกันด้วยนะ
ลูก้ามันเข้าได้แต่มันไม่มาน่ะ น่าเกลียดมาก
เหมือนเล่นกันสองคนนะพี่ภูมิ
แถมรอดจากห้องวีด้วยอะแบบโห อย่างโปร
สุดยอด
อยู่กำแพงแตกพรมแดง
อยู่บ้านเล็ก
อยู่ตรงไหนไม่รู้ช่างมัน
อยู่ข้างตู้ เดาว่ามันตู้ไหน
ตู้ไหนล่ะ
อยู่ตู้สอง
ห้องมีอยู่โบสถ์นะ
อ่ะฮะ
มันมาแล้วมันตึกตักตึกตัก
ตึกตักตึกตัก
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไร
มา เกชา
อ๋อเกชาไม่เป็นไร
เรื่องอะไรเนี่ย
เออ
อีกแล้วเหรอ
ได้อยู่ก็ได้อยู่
ป้าพับไม้ผิดด้าน
ก็ได้อยู
ได้ได้
่
เดี๋ยวนะฝีมือตอน8 v 2หายไปไหนหมด
มันหายไปหมดแล้วกับ8 v 2
เดี๋ยวกลับไปเล่น8 v 2ใหม่ไหม
8v2มันก็ส่วน 8v2 สิ
8 v 2นี่คือ the best สุดอะ
แมปมันกว้างแมปมันกว้าง
น่าจะมีแรง8 v 2เนาะ
พื้นมันกว้างเฉย้
โอ ย กากดวิ่งเลย
ไม่นะ พวกเราก็ปั่นเนี่ย
ไม่ทันหรอกพี่ไม่ทัน
ๆไกลชิบหาย
เออ โอ้กำลังเบอร์เลย
กองหน้านั่งปกติใช่ไหม
น้องทันนะถ้าน้องเข้า ปกติ
โอเค
โอ้มาด้วย
เอ๊ะน้องไปแอบแซบดีไหมไม่ดีกว่าเข้าก็ได้แล้วน่ะ
ไม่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 เข้ามาละเข้ามาละ
โอเค พี่พุ่มขอสเต็ปนั้นหน่อย
เต็บไหนเธอเลอร์หน้าเก้าอี้เหรอ
ได้ป่ะพี่
ได้ได้ได้ โอ้รู้ว่ะ
เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เงียบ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  เราก็แอบแซบเครื่องไว้น้องพี่วันสองคน
เฮ้ยเหี้ย
นั่นละเรียบร้อย
เอา โดนอะไรอ่ะ
มันวูบอ่ะมันวูบมากเลยนะ
พับไม้ผิดฝั่ง
วูบ วูบวูบเหรอ
เออพับไม้ฝั่งอีกแล้ว
วูบชั่วคราวเหรอ
กลับไปหันการ์ตูนต่อ
เอา
เอาไงอะ
กลับไป8 ที่ 2อีกแล้วอีกรอบ
พี่ภูมิพี่ต้องเข้าแล้วแหละ โอ๊ย
อุ้ย เอ้า
เอา
อื้อหือไม่ได้
เอา อือ
พี่ภูมิภูมิล่าพี่ภูมิ
ฉันไล่พี่เรียบร้อยแล้วฉันจะปัดและขาดเครื่องร้อยอ่ะตอนเนี้ยเครื่องขาดเครื่องร้อย ความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่พี่เอิญจะลุกไปปัดเครื่องไหน
ดูเองก็ได้ จะป้องให้
ขาดเครื่องร้อย กองหน้าต้องอึบนะความหวังอยู่ที่เครื่องร้อย
อึบอยู่อึบอยู่อึบอยู่ อ้า ตายอีกแล้วจ้ะ
ไม่เป็นไรนายทำดีที่สุดแล้ว
นายทำดีที่สุดแล้วตั้งแต่พับไม้
เฮือ เออ
โอ๊ยไม่ได้
ผิดด้านอ่ะ
พับไม้ผิดด้านสามรอบเลย
โอ้โห
อยากได้คนฮิวมากเลยอะ
อ่าอยู่สุสานอ่ะ
มาได้นะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ hunter อยู่ฝั่งนี้
โอเค อ๋อ hunter อยู่ใกล้ ต้นเรือมาฮิวกันก่อนดีกว่าอยู่สุสานอะไรกันไป
ใช่
อ่าฮะ
อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วเราก็จะไปเปิดเครื่องใหม่เครื่องร้อยกันเถอะเนาะ เครื่องร้อย
อย่า
เครื่องร้อยพรมแดงดีไหมวะ ไปดูก่อน น่าจะได้
มันโซนไหมล่ะเครื่องนั้นน่ะ
ที่เอิญจุกกันอยู่ตรงไหนนะ
ที่หนึ่งสองนี่แหละ
โอเคงั้นรู้เลย
กลางโบสถ์ใช่ไหม
ไม่กลางโบสถ์
โอ๊ยโอ้โหสะบัด
บนน่าจะเอาไปวางหน้ากลางโบสถ์ไหม
แม่มสะบัด
เดี๋ยวดูกัน
ไม่พรมแดง ไม่รู้
เออพรมแดง
เออใช่พรมแดง
แดง
ผมแดงผมแดง
เดี๋ยวปั่นหลอกปั่นหลอกปั่นหลอก
สะบัด
ไม่ มันอยู่ใกล้ปั่นไปเลยก็ได้
มันไปเครื่อง
เคเคเค
เครื่องเชื่อมปั่นไปเลย เอาไทยมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
เออไปเลยไปเลยไปเลยแซบเครื่องแซบแซบร้อยโห
โอ้ยพี่ภูมิ
แอบแซบได้ไหมอ้อ
เออฝั่งเรา
ไปไหนได้วะ
แซบได้แล้วอ่ะแซบเต็มเหนียวเต็ม
กลับไปแล้วกลับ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 แล้ว
กลับไปแล้วเนาะ
โอเคโอเค
ไม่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 ไล่กันหมด ไม่เอาพี่เอ๋ย ปั่นต่อเลย
เอาพี่ดิจะเอาเธอทำไมล่ะ เครื่องเท่าไหร่อะพี่
อ่าประมาณเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด ที่หายแล้วกดผิด
ชิบหายแล้ว
มีคนโยนหนักกว่าผมอีกเขาโยน
กดผิด กดผิดไม่กดไปมาแต่ไม่กดไปนู้น
มันเกิดคืออะไรขึ้นกิ มันเกิดอะไรขึ้น
กดผิดมือกดผิด มือกดผิดอ่ะแล้วก็ เดี๋ยว เหี้ยมือไปกดเชื่อมเครื่องโอ้โหสุดยอดเลยกู
ว่าอะไรวะ
เดี๋ยวเราต้องไปจูนสมองใหม่
เฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วรู้สึกปวด ท้องอะขำปวดท้อง
ได้ ได้ได้
ทำไมเปลี่ยนของไม่ได้วะ
ได้ ได้
มันสะบัดตอนนี้มันสะบัดหน้าจอ
ต้องใส่จูนสมองมัน
เออไม่กดเปลี่ยนของไม่ได้วะ
กดไม่ได้หรอ
กดไม่โดน F2 มั้งกดไม่โดน F2
ไม่ของฉันเป็น F1
อ๋อนี่ PC กันสองคนใช่ไหม
ยา
ใช่แล้ว
ยอ
ก็ว่าอยู่ มันกดแบบเล่นยากอะไร PC ไม่เล่นหรอก <laughs> เล่นแล้วหัวร้อน PC กดไม่ได้
อย่างน้อยก็ไม่แหลกแล้ววะตัดปัญหาอย่างโหดไปเลย
หนักกว่าก็น่าจะโทรศัพท์
<laughs>
อันนี้แหลกอ่ะ